อ้อยนะคะพี่น้อง
ชุดอ้อยเรามันจะมีเอกสารทำตามระบบเลยทำตามโปรแกรมที่เราให้ไปเลย
พี่น้องถามเยอะมากชุดอ้อยของเราราคาเท่าไหร่คะ
3,250เราปรับละเพราะว่าเราครบเลยเนาะชมพู่เนาะ
เรามีครบชุด
ใช่ค่ะครบสูตร
ครบเลย
คือเรา
เลย
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยสักเม็ด
ไม่ ค่ะ
ฉีดทางใบอย่างเดียวจบเลย
นี่คือปีใหม่แล้วนะคะปี 65
ปีใหม่ 10วันครั้ง10วันครั้งถ้า10วันครั้งคุณจะได้ประมาณ20 ถึง 30 ตันต่อไร่
3,250ของเรานี่ได้กี่ไร่คะประมาณกี่ไร่
2ไร่
2 ไร่
2ไร่ถามว่า2ไร่20ตันคุ้มไหม
คือตั้งแต่ชุบอ้อยเลย
ตั้งแต่แรกเริ่มยันเก็บเกี่ยวแล้วถ้าคุณจะปลูกอ้อยมีที่อยู่แค่2ไร่ซื้อเราไปชุดเดียวพอจบ
ก็คือประมาณกี่ครั้งคะฉีด
เดี๋ยว3เนาะ3ประมาณ10 15 ถึง 16 ครั้ง นะก็คือ เดือนละ3ครั้งก็คือ10วันครั้ง10วันครั้ง ผลผลิตที่เราตั้งประมาณการไว้ขั้นต่ำ20 ถึง 30 ตันต่อไร่
ค่ะ
ก็คือ ถ้าเอาต่ำๆก็คือ2ไร่เนาะ2ไร่ก็คือ40ตันถามว่า40ตันกับเงิน 3,250 เอามาแลกกันคุ้มไหม ถ้าท่านมี 3,200 มาแลกกับ40ตัน ถ้าไม่คุ้มไม่ต้องไปทำพี่น้อง ถามใจลึกๆโอ๊ยมันแพงจัง ที่อื่นถูกกว่านี้ไปที่อื่นเลยไม่ว่ากันแต่ถ้ามีเงินอยู่ที่ 3,250 เนาะแล้วมาทำตรงเนี้ย มาให้มันกินแล้วมันสามารถดึงผลผลิตให้เราได้ถึง40ตันเป็นอย่างต่ำเนี่ยเป็นอย่างต่ำนะ คุ้ม ทำเลย กติกาไม่แค่นี้ไม่เล่าหรือกติกาไม่ไม่เล่าหรือ เราจะไปเอาเปรียบเขาได้ไงนะจะไปเอาโอ้โหเอานู่นเอานี่เอาสารพัดเอาแต่ให้เขากินนิดเดียวถามเป็นถามใจของเราถามว่าถ้ามันมีคนมาทำอย่างนั้นกับเราบ้างอะใช้เราแม่งสารพัด นะเอาผลผลิตประโยชน์เราสารพัดแต่ไม่ให้เราให้เรานิดนึงเนี่ยให้ของเหลือของเด่นเราอะเราจะทำให้เขาไหมเขาก็คนเราก็คนเขาก็ใจเราก็ใจถามใจตัวเองลึกๆนี่ผมมีใจให้กับน้องเขาเนาะ น้องเขาก็ทำให้ผมนะ มีแมลงมากินเขาก็สู้ และ ที่นี่มันมีเรื่องของโรคเนาะเรื่องของโรคเรื่องของดินสภาพดินไม่ดีเขาก็สู้ให้เขาก็สู้ให้ถึงวันนี้นะดังนั้นมันต้องใช้เวลานะไม่ให้อยู่ดินเขาดีไม่ใช่ มันดีมันจะมาปลูกไผ่เหรอ <laughs> แสดงว่ามันโหดสุดๆแล้วมันเป็นที่ดินเหนียว